คำว่า do you ทุกคนรู้นะคะว่ามันคือคำถาม แล้วมันใช้ตอนไหนได้บ้างคะ วันนี้พลอยมี 5 วิธีนะคะที่จะมาทำให้คุณใช้ do you ได้อย่างสบายสบายการถามความเห็นด้วยนะคะ วิธีถามก็ใช้ง่ายๆค่ะ Do you agree? Do you agree? เวลาที่ถามอย่าลืมขึ้นเสียงสูงนิดนึงนะคะ ทางนี้ <laughs> Do you agree? เธอเห็นด้วยกับฉันไหม Do you agree with me? เธอเห็นด้วยกับเขาไหม Do you agree with him? เธอเห็นด้วยกับหล่อนไหม Do you agree with her? Do you agree with them? Do you agree with everything? Do you agree with what he said? What he said คือสิ่งที่เขาพูดออกมา อาจจะเป็นแกเห็นด้วยกับสิ่งที่บอสบอกปะ Do you agree with what the boss said? Do you agree with what he said? Do you agree with the policy? นโยบาย ถ้าจะใส่บริษัทเข้าไปก็เป็นนโยบายของบริษัท Do you agree with the company's policy? หรือ Do you agree with the company's rule? ง่ายไหมคะ นี่คือการถามความเห็นด้วยนะคะ Do you agree? Agree เป็น verb ใช้ do you agree ได้เลย แล้วถ้าบอกว่าฉันเห็นด้วยก็ I agree I agree ไม่ต้อง I am agree นะคะ เห็นใช้ผิดกันหลายชาติมากเลยนะ จริงๆอะ I'm agree เนี่ย ใช้ว่า I agree ถ้าเห็นด้วยอย่างมากเลย I totally agree with you ถ้าไม่เห็นด้วยอ่ะ I don't agree I don't agree ไม่เห็นด้วยกับอะไรก็ I don't agree with สิ่งที่เราไม่เห็นด้วย I don't agree with the policy. I don't agree with you. I don't agree with what he said. แบบนี้เอง ง่ายไหม ถามฝรั่งว่าเธอชอบนั้นชอบนี้ไหม นี่ค่ะ Do you like hot sauce with fried chicken? Hot sauce เผ็ด chili sauce hot sauce ใช้ได้หมดนะคะ Do you love singing in the shower? ใครชอบร้องเพลงในห้องน้ำบ้างคะคำว่า singing นะคะ ไม่ใช่ sinking sinking แปลว่าจมนะคะ เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เธอชอบจมลงไปในห้องน้ำไหมคะ sinking อันเนี้ย sinking ค่ะแต่อันนี้คือ singing งองูนะคะ Do you love singing in the shower? Do you love singing in the shower? ใช่ไหม Do you love playing piano? Do you like playing piano? เธอชอบเล่นเปียโนไหม Do you like durian? ชอบไหมแก Do you like durian? Do you like me? เธอชอบฉันไหมชอบฉันไหมคะ Do you like me? I like you. คำว่า do you เนี่ยมันคือ present tense นะทำให้เรารู้ว่า present tense คือ tense ปัจจุบัน มันถามเรื่องที่เป็นกิจวัตรเรื่องทั่วไปเรื่องของความคิดเห็นนะคะใช้ยังไงได้บ้างนะคะ นี่เลยค่ะ Do you wash the dishes every day? Wash ชอช้างนะคะ Do you wash the dishes every day? เธอล้างจานทุกวันหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากใช้สำนวนฝรั่งนิดนึงนะคะ ฝรั่งจะพูดว่า Do you like doing the washing up? Do the wash up แปลว่าล้างจานค่ะ กิจวัตร ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่คำว่า every day นะคะ เราก็รู้ได้ว่านะคะ มันคือ Tense ที่เป็นกิจวัตรนะคะ เพราะว่า present มันคือกิจวัตรไม่ต้องใส่ every day ก็ได้ ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำบ่อย Do you watch Netflix? ถ้าถามแบบนี้ฝรั่งรู้เลยว่าถามถึงกิจวัตรของเขาว่าเขาดู Netflix บ่อยไหมนะคะ Do you read newspaper often? คำว่า often แปลว่าบ่อยๆนะคะ Do you read newspaper often? Do you watch the news often? Do you eat meat? คือการกินเนื้อเนี่ย ถ้าใครชอบกินก็กินบ่อยเนาะ Do you sleep late? เธอนอนดึกปะดึกนะคะ คือคำว่า sleep late แต่ว่าถ้านอนเร็ว sleep early. Do you sleep early? ความรู้นี่ค่ะ Do you know แล้วก็สิ่งที่เราอยากถาม Do you know about the news? แกรู้เกี่ยวกับข่าวปะข่าวล่าสุด Do you know about the recent news? Do you know how to cook lamb? รู้ไหมว่าเวลาที่จะเอาแกะเนี่ยมาทำอาหารทำยังไง Do you know how to cook lamb? Do you know how to บวก verb แท้ อย่างเช่น You know how to make omelet? Do you know how to do this? Do you know how to do that? นะคะ Do you know about him? เธอรู้จักคนนั้นคนนี้ไหมนะ Do you know about the president? Do you know about the actress? Do you know about the law of the universe? Do you know yourself? เธอรู้จักตัวเองไหมเนี่ย เกิดมานานแล้ว Do you know about yourself? Do you ใช้ชวนได้คำว่า do you ให้ตอบ yes หรือ no ใช่ค่ะ แต่ว่ามันใช้ในกรณีที่เราอยากจะชวนใครก็ได้นะคะ ใช้ยังไงล่ะ นี่ค่ะพวกพายมีประโยคที่สามารถใช้ได้เลยนะคะ Do you want to come over for a barbecue? Do you want to come over? Come over ว่ามาบ้านนะคะ Wanna come over? มาบ้านใช่ไหม Do you want to come over for a barbie? คำว่า barbie เนี่ยเป็นสแลงนะคะ แปลว่า barbecue ใช้ในประเทศออสเตรเลียค่ะ Do you want to sit here? Do you want to sit here? เราไม่ได้ถามว่าเธอต้องการจะนั่งตรงนี้ใช่หรือไม่นะคะ แต่เราจะชวนเขาว่า Do you want to sit here? Do you want to sit here? การชวนนะคะ Do you want to eat something? ไม่ได้ถามว่าให้ตอบ yes หรือ no แต่ว่าไปหาอะไรกินกันไหม ใช้ประโยคนี้ค่ะ Do you want to eat something? Do you want to eat something? Do you want to join me dinner? Do you want to join me for dinner? Do you want to join me dinner? ก็ได้นะคะ พูดแบบนี้สื่อสารได้เลยนะคะ Do you want some coffee? เอาปะ Do you want some coffee? กินกาแฟไหมแก กินกาแฟไหมแกนะคะ Do you want some coffee? เห็นไหม นี่คือวิธีการชวนด้วยการใช้คำว่า do you ที่นี่นะคะพลอยก็มี grammar นิดนึงเวลาที่คุณจะใช้ do you นะคะ คุณต้องใช้กับกริยาแท้ Do you บวกกริยาแท้ อย่างที่เราเห็น Do you eat? Do you want? Do you love? Do you play? Do you like? ทุกอย่างเนี่ย eat want love play like นะคะ เป็นกริยาแท้ ทีนี้ลองคิดดูสิคะ จุดๆๆเนี่ยพลอยจะให้ทุกคนคิดนะคะ ว่าอยากจะเติมคำว่าอะไร อย่างเช่นตัวอย่าง Do you eat meat? Do you eat lamb? Do you eat pork? Do you eat beef? Do you want to บวก verb แท้อีกครั้ง Do you want to sleep? Do you want to wake up? Do you want to Join me dinner? Do you want to hang out with me? Do you want to บวก verb แทน Do you love? Love เนี่ยบวกคำนามได้เลย คำนามอีกอย่างหนึ่งคือ ing ได้เช่นกัน Do you love singing? Do you love karaoke? Do you love singing karaoke? Do you play อะไร Do you play football? Do you play piano? Do you play จุดจุดจุดอ่ะคำตอบของคุณคิดในใจค่ะ Do you like เหมือนกันกับ do you love นะคะ Do you like meat? Do you like beef? Do you like pork? Do you like barbecue? Do you like จุดจุดจุดลองคิดคำถามของคุณนะคะ แล้วก็เติมคำเข้าไปในช่องว่างนี้เพื่อทบทวนแล้วก็ใช้ได้ทันทีค่ะ อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เรียนรู้วิธีการใช้ do you ได้แบบคุณเช่นกันนะคะ แล้วมาพบกันในวิดีโอหน้า เจอกันค่ะ